บอกแล้วไปด้วยกันอถมอไซค์นี้เป็น,นยังไงแล้วขับไม่ไปกันแล้วไปออกแล้วเปลี่ยนคันไปโลดไปโลดไปบรตตี้ดีปรตตี้ดีเอาเลยปรตตี้อ่ะ ฮัทแคกิโอโอ้ับดีมากีิเก็บแม่ชุวหแม่ได้ตลอดด้วยนะเครื่องมัน ออ oh. yeah. oh. uh ัน huh. น uh ี huh. uh ้ม huh. uh ันหนีตำรวจหรือ huh. ว uh ่าเล่นอาเซียเหรอจจอเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถกาเ้าไปก็เปลี่ยนเลย เดี๋ยวรอบนี้คุณโปรโมชั่นอยู่ไกลพอไทยเนี่ยครูมัใส่ตูดบิน่หลังคุณนะอยู่ด้วยกันครับโอ้โหโปกติเลยนะวันนี้ โหทวาเ่อขี่มอเตอร์ไซค์เสี่ยงตายเท่ไหนเฮ้ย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 ไอ้ขี้ตรวจ่ดโมันโดรถแม่งเลยอ่ ไอ้แซนเชตแซนเชตลงดยครับแซนเชตพอแล้วเติตนทีเนี่ยที่เก็บนะครับไปกูว่าไปกูว่าขบับขับมัหน่อยครับไปตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละไปกูว่อาอ๋อแม่ สองตัวมันแม่งไล่มาแล้วไปแล้วกูเสียวแตกแต่มันยังไม่ถึงขั้นเหล็กว่ะครับวิ่งกบบแบบแบบกบบแบบแบอยู่ไปแบบแก๊บเดะ ไปเอาคูนี่ไหมมองเงี้ยไม่น่าเลยว่าคอนเฟสเนม่ยนเรียกงเรื่อเศษเหล็กวะเฮ้ยเจ๊ไม่เชื่อ ขวยไม่ไปอะรอย่างนี่ยเร็วเร็วโอ้ดูแรงดูแลได้เอาใส่เกาะมารถหนักไปไปไปยังยังยังไม่ถึงสะพานแม่น้ำเลยดีกว่า Now, okay. You're coming into Chilean State Park. We're almost out of this. Almost! Keep following your GPS. It'll take you through the forest, around the hills, toward the canyon. <lars> Shit. I'm going to go to the forest. I'm going to go to

กดแมปดูกันเอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยปอกตอดดินี่ของแม่งเหรอใยญ่รถไอ้สัตว์เลี้ยวยังไม่ไปไปแล้วไอ้สัตว์เลี้ยวไม่ไปทนะั้มขอเร่งออกตัวมัง ไปล้แล oh. yeah. ้ว e a ชิวั GG OMG หลอะนี่ครับแ่ลั่นเลยวะลั่นป่าแหมดาว Вами, อ,อ,อ่าสิบเต็มสิบเม่ความแม่นเอาแม่งเอาไห้ลองลงเรือ dead จะอ่องมายืนเฉยไหนอยู่ไอ้นี่ทันมั้งวะ คืออะไรบอกใครวะไปนักหาแหละ มาด้วยกันบอกว่าเอาตังค์เลยเนี่ยหารสองเลยเดสัส